เบิ่งดูล่ะ บ่ได้ถือถุงมานำอีกต่างหาก บ่รู้ว่ามันจะมีอีกบ่ นี่ป่ามันเพื่อน ข้างบนมันจะเป็นต้นไม้ นี่ ป่ามัน เนี่ย ข้างๆก็จะเป็นน้ำ ข้างฝั่งตรงนั้นก็จะเป็น เป็นน้ำที่มันไหลออกมาจากไหลมาจากเทิงเขา เพื่อนเห็ดออกแล้วเด้อ ออกแล้ว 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 เนี่ย แบบนี้ก็เอา แบบนี้ก็สิเอา ดอกแรกที่เจอ อุ้ยดีใจสุดๆเพื่อนพี่ใหม่ เห็ดผึ้งหวานออกแล้วจ้า ออกแล้ว ออกแล้ว ดีใจสุดๆ ดอกแรก ถุงก็บ่ได้เตรียมมา มาย่าง นี่จ้าปลามัน บ่รู้ว่ามันจะมีอีกบ่ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งคือกันจ้ะเห็ดผึ้ง เนี่ยเป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งคือกันนะเนี่ย อิหยังกัดแล้วก็บ่รู้คือกัน เพื่อนโกมเห็ดผึ้งออกแล้วเด้อไปหาได้ไปหาได้เห็ดออกแล้ว แล้วเพื่อน เพื่อนโกมเห็ดผึ้งหวานเด้นี่เห็ดผึ้งหวาน มันออกแล้วได้เพื่อนออกแล้วออกแล้ว เนี่ยเราบ่ได้เตรียมอิหยังมาเด้เนี่ย บ่ได้เตรียมถุงมา มีดก็บ่ได้เตรียมมา เบิ่ง มีดก็บ่ได้เตรียมถุงก็บ่ได้เตรียมมา ออกแล้วเด้อออกแล้วเด้อไปเก็บได้เด้อ ได้สองดอกแล้วจ้าสองดอกแล้ว นี่ดอกหนึ่งมันเฒ่าแล้วจ้า นี่ดอกหนึ่งมันเฒ่าแล้ว เสียดายคักดอกใหญ่ใหญ่ๆมันเฒ่าแล้วแหม มันเฒ่าแล้วเพื่อนมันเฒ่าแล้วเห็ดผึ้งหวาน ดอกอย่างใหญ่เลย เบิ่งข้างบนมันก็จะเป็นป่าเห็ดนั่นแหละแต่ว่ามันต้องย่างขึ้นไป มันเป็นชันๆ อุ้ยแต่เสียดายคักดอกนี่ เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วเห็ดผึ้งหวาน เสียดายเสียดายเด้อบ่ได้ถือถุงมานำ มีดก็บ่ได้เอามา อันนี้ อันนั้น อันนั้นเน่าแล้ว เอาดอกนี้ นี่ดอกน้อย นั่นจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง มันอยู่ข้างน้ำจ้ะ มันก็เลยออกเร็ว มันอยู่ข้างน้ำ มันก็เลย อุ้ย ดีใจสุดๆเพื่อน เห็ดผึ้งหวาน เป็นแมง แมงก็เอาจ้ะ เป็นเอา โอ้ย ดูขามัน ว่ามันกินได้อยู่ดอกนี่ เนาะ กินได้อยู่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย มา ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้า นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ ดอกหนึ่ง โอ้ย หนาม มีหนาม ดอกตุมุติมิ นี่ เอาใส่หมวกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาถุงมาใส่ เนี่ยจ้า นี่ก็เป็นเห็ดที่ได้มามื้อนี้เนาะจ้าเนาะ บ่ได้ตั้งใจไปเก็บดอกจ้า ไปโดยบังเอิญ พากันไปกินข้าวเนาะ พากันไปกินข้าวอยู่ร้านอาหาร ก็เลยพากันแวะไปย่าง เพราะว่ามันอยู่ข้างริมธาร ข้างริมธารมื้อนี้ร้อนคัก ร้อนสามองศา ข้าวเสร็จก็เลยพากันไปย่าง บ่ได้เตรียมหยังไปเนาะ มีดก็บ่ได้เตรียมไป ถุงที่บ่ได้เตรียมไปจ้ะ ก็เลยเก็บใส่หมวก ดีใส่หมวกไป เก็บใส่หมวก ก็อย่าว่ากันเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ไป บ่ได้เตรียมหยังไปสักอย่าง บ่ได้ตั้งใจไปเก็บเนาะ พอดีไปเจอโดยบังเอิญ โดยบังเอิญอีหลี เพื่อนโกม พี่ใหม่ เห็ดผึ้งหวานออกแล้วเด้อ ไปหาเบิ่งเด้อทางบ้านเพื่อน อาจสิออกแล้วก็ได้ จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งเทิงเขาอยู่จ้ะ มื้อหลังเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งเทิงเขา ว่ามันออกหรือ ก็ไว้ ไว้เบิ่งตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายดีให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย